อาร์เตต้าสุดเซ็งปืน บุกข่มหงส์ตลอดเกมก่อนโดนฟรีคิกปลิดชีพ มิเกล อาร์เตต้า ผู้จัดการทีมอาร์เซนอล แสดงความผิดหวังอย่างยิ่งหลังทีมพ่ายแพ้ให้กับลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีก โดยชี้ว่าปืนใหญ่ เป็นฝ่ายคุมเกมได้ดีกว่าตลอดทั้งเกม แต่สุดท้ายก็ต้องมาเสียท่าจากลูกฟรีคิกสุดสวยของโดมินิกโซโบสไลในช่วงท้ายเกม อาร์เตต้ากล่าวหลังเกมว่า ผมผิดหวังกับผลลัพธ์ แต่ผมภูมิใจในตัวนักเตะ เขายอมรับว่าเกมนี้สูสีกันมาก และตัดสินกันที่ความผิดพลาดส่วนบุคคล และช่วงเวลาสำคัญที่เหนือความคาดหมาย คุณไม่สามารถครองเกมที่นี่ได้ตลอด เก้าสิบ นาที มันเป็นไปไม่ได้ อาร์เตต้ากล่าว สุดท้ายแล้ว ผมพูดเสมอว่า เราต้องหาวิธีชนะในเกมใหญ่แบบนี้ กุนซือชาวสเปนยังย้ำถึงปัญหาการจบสกอร์ของทีมที่ยังไม่เฉียบคมพอ เราเล่นได้ดีกว่าปีก่อน ดีกว่ามาก เราต้องส่งบอลเข้าประตูให้ได้เท่านั้นหากคุณต้องการชนะ นอกจากนี้เขายังเผยถึงปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บที่ส่งผลกระทบต่อทีมอย่างหนัก ทั้งมาร์ตินโอเดอร์การ์ด ไคฮาเวิร์ตส์ บูกาโยซาก้า และวิลเลียมซาลิบา ที่มาเจ็บระหว่างวอร์มอัพ อาร์เตต้าปิดท้ายด้วยการมองโลกในแง่ดีว่า ผมไม่เคยเห็นลิเวอร์พูลระสำระสายในบ้านมากขนาดนี้มาก่อนเลย ซึ่งอาจเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับทีมในอนาคต